ดูเรื่องของน้ำกันบ้างดีกว่า ถ้าหากว่าน้ำไม่มาเนี่ยชีวิตเปลี่ยนเลยนะ เรื่องของอุปโภคบริโภคเนี่ยนะคะสำคัญจริงๆค่ะ
อยู่ไม่ได้ ค่ะ
ชาวอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนค่ะ ได้ใช้น้ำเพื่อการเกษตรหลังสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าตำบลน้ำดิบใช้การได้แล้วค่ะ นายชัชวาล ชายบุตรผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยเขตตรวจราชการที่ 15 ติดตามโครงการปรับปรุงสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าพร้อมระบบส่งน้ำตำบลน้ำดิบอำเภอป่าซาง เพื่อแก้ไขปัญหาการขาดแคลนน้ำในช่วงฤดูแล้ง โดยนางภัทราพรลายจุด นายอำเภอป่าซาง กำนันผู้ใหญ่บ้านและประชาชน ได้นำเสนอข้อมูลซึ่งดำเนินการโดยองค์การบริหารส่วนตำบลน้ำดิบ ก่อนหน้านี้ค่ะ สถานีสูบน้ำแห่งนี้เกิดชำรุดเสียหายไม่สามารถใช้งานได้ ส่งผลให้เกษตรกรในพื้นที่ไม่มีน้ำใช้เพื่อการเกษตรในช่วงของฤดูแล้ง นายวรยุทธ์ นวรัตน์ผู้ว่าราชการจังหวัดลำพูนได้สั่งการหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าดำเนินการสำรวจและปรับปรุงสถานีสูบน้ำโดยใช้งบประมาณเพื่อจัดสรรจากกระทรวงมหาดไทย และเริ่มดำเนินการตั้งแต่วันที่ 5 พฤศจิกายน 2564 ถึงวันที่ 4 มกราคม 2565 และเริ่มใช้งานเพื่อประโยชน์แก่เกษตรกรที่ใช้น้ำในพื้นที่แล้วค่ะ